เข้าห้องน้ำในคืนส่งท้ายปีเก่าโปรดระวัง ไม่เช่นนั้นคันบารินิวโด ภูตผีญี่ปุ่นจอมถ้ำมองอาจมาเยือน คันบารินิวโด เป็นภูตผีที่สิงสถิตอยู่ด้านนอกของห้องน้ำในวันส่งท้ายปีเก่า มันมีลักษณะคล้ายกับนักบวชสวมเสื้อคลุม ผมสั้น ร่างกายมีขนหนาปกคลุม เสียงเป่าปากของมันฟังคล้ายกับเสียงร้องของนกกาเหว่าเชื่อกันว่ามันนำพาความโชคร้ายให้กับผู้พบเห็นในปีหน้า และบางครั้งก็พยายามที่จะใช้นิ้วจับหรือเลียคนที่อยู่ในห้องน้ำ จนทำให้เกิดอาการท้องผูก เนื่องจากคันบารินิวโดจะปรากฏตัวให้เห็นเพียงปีละครั้งในวันส่งท้ายปีเก่า ทำให้ไม่ค่อยมีใครทราบรายละเอียดเกี่ยวกับมันมากนัก แต่ที่มั่นใจได้คือมันมักแอบซ่อนตัวอยู่นอกห้องน้ำ แล้วมองลอดหน้าต่างระบายอากาศดูคนที่กำลังทำธุระอยู่ การถือกำเนิดของคันบารินิวโดค่อนข้างเป็นข้อมูลอันสับสน แต่จากที่บันทึกเอาไว้ของโทริยามะเซกิเอ็นระบุว่า มันมีพื้นเพมาจากเทพเจ้าแห่งห้องน้ำของประเทศจีนที่นามว่า คาคุโตะ ซึ่งตัวอักษรคำนี้คล้ายกับคำที่ใช้เขียนแทน นกกาเหว่า ในภาษาญี่ปุ่นแต่ที่จริงแล้วคาคุโตะ เป็นชื่อของแม่ทัพในราชวงศ์หมิงของประเทศจีนในช่วงศตวรรษที่ สิบห้า อย่างไรก็ตาม ชาวจีนเชื่อว่าหากกำลังทำธุระอยู่ในห้องน้ำแล้วได้ยินเสียงนกกาเหว่านั่นหมายความว่าจะต้องเผชิญหน้ากับคำสาป วิธีการป้องกันตัวเองอย่างได้ผลคือการเห่าเหมือนกับสุนัข เรื่องราวของคันบารินิวโดจะมีความแตกต่างกันออกไปขึ้นอยู่กับภูมิภาค เช่นหากเข้าไปในบ้านหลังหนึ่งในช่วงเวลา หนึ่งถึงสาม นาฬิกา ของวันส่งท้ายปีเก่าแล้วมองลงไปในหลุมส้วม ท่องคำว่าคันบารินิวโด สามครั้ง จะมีศีรษะของมนุษย์ปรากฏขึ้นในหลุมถ้าหากนำศีรษะนั้นสอดเอาไว้ในแขนเสื้อกิโมโนด้านซ้ายแล้วนำกลับออกมาด้วย มันจะกลายมาเป็นเหรียญทองโกบัง เหรียญทองทรงรี บางแห่งเล่าว่าต้องทำการห่อศีรษะดังกล่าวเอาไว้ด้วยผ้าไหมและนำไปอีกห้องหนึ่ง เมื่อแกะห่อผ้าออกอีกครั้งจะพบว่าภายในนั้นเต็มไปด้วยทองคำมากมาย ในบางพื้นที่มองว่าคันบารินิวโด เป็นตัวแทนที่นำพาความโชคร้ายมาด้วย ถ้าหากใครเข้าไปในห้องน้ำตอนกลางคืนแล้วท่องคำว่าคันบารินิวโดโฮโตโตกิสุ มันจะไม่ปรากฏตัวให้เห็นและปีต่อไปก็ไม่ต้องกลัวว่าจะต้องพบกับโชคร้าย